หกพันแปด อ่าปุ๋ยมันจะแพงกว่า อ่าอาหารเสริมคน ห้าพันเก้า หกพันแปดสิบชุด ก็เป็นเงินเท่าไหร่ครับ หกหมื่นแปดพัน ตำบลนี้คุณมีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของตำบลทันทีคนอื่นไม่มีสิทธิ์เปิด แต่เขาให้สิทธิ์ คนที่เป็นมินิก็สามารถบอกต่อคนอื่นในตำบลอื่นได้เขาเรียกว่ามินิเอเย่นแนะนำเอเย่นโค้ชเอเย่น มันอยู่ใต้เรา มาดูนะครับตัวเราสมมติว่าเราตัดสินใจตำบลนี้เป็นของเราตำบล A ตำบล B หมู่บ้านท่านหรืออำเภอท่านมีกี่ตำบล ซ้ายขวา ยกตัวอย่าง A กับ B ก็เป็นตำบลเหมือนเรา แต่เราอยู่บนตำบล เอ บี เอ บี ไปบอกต่อมาเท่าไหร่ก็ช่าง อยู่ใต้เราเหมือนกัน ขอให้ข้างล่างเราเป็นคนบอกต่อก็อยู่ใต้เราเพราะมันอยู่ใต้เรา อ่า หลังจากนั้นผมยกตัวอย่างเอาแค่สิบตำบลแต่ประเทศไทยมีกี่ตำบล ดูนะดูนะพี่นะประเทศไทยมีกี่ตำบลพี่ อ่าประมาณ เจ็ดแปดพัน ตำบล แต่ยกตัวอย่างแค่สิบตำบล ห้าสิบตำบลเนี่ย เขามาอยู่ใต้เราเขาต้องซื้อมินิ ในการที่จะไปเหมือนเราเนี่ยทั้งหมดคนละเท่าไหร่ครับสิบชุด เหมือนเราพอเขาซื้อสิบชุดปุ๊บ บริษัทจะจับคู่จ่ายให้เราตามแผนการตลาดซ้ายสิบตำบลขวาสิบตำบลเรายืนอยู่ข้างบนเราก็ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งแสนบาทก่อน แต่เราลงทุนจองมินิวันนี้เท่าไหร่ครับหกหมื่นแปดพัน เราได้กำไรแล้ว หลังจากนั้นตำบลแต่ละตำบลเขาให้สิทธิ์ขายปุ๋ยเม็ด มีสิทธิ์ซื้อสูงสุด สามร้อยกระสอบ บริษัทเขาจะไปส่งปุ๋ยให้ แต่ละตำบล ปุ๋ยที่เขาไปส่งให้แต่ละตำบลที่อยู่ใต้เราเอามาคิดเป็นคะแนนให้เราอีก ดูนะครับสามร้อยกระสอบคูณสิบตำบล ก็เป็น สามพัน กระสอบซ้ายขวา แลกเป็นเงินให้เราซ้ายขวาเลยครับ ได้อีกเท่าไหร่ครับ แสนห้า เห็นไหมแสนห้า หลังจากนั้นมาดู ตอนนี้พี่ชาญชัยสี่ปี รวยเพราะอะไรเพราะปีต่ออายุ พอเขาใช้ดีแล้วพี่นะมันอยู่ใต้เราพี่ เขาสั่งที่นี่เขาไม่สั่งแค่สามร้อยกระสอบอะ ยกตัวอย่างเกิดสั่งรวมกันแล้วใต้เราได้ สามพัน กระสอบ ใครจะสั่งน้อยสั่งมากก็แล้วแต่ รวมแล้วได้ สามพัน กระสอบคูณสิบตำบล ก็กลายเป็น สามหมื่น กระสอบ แลกเป็นเงินให้เราเลยครับซ้ายขวา เจ็ดหมื่นห้าพัน ซ้าย เจ็ดหมื่นห้าพัน ขวา รวมแล้วไอ้เจ็ดแสนห้าพันซ้าย เจ็ดแสนห้าพัน รวมแล้วได้ล้านห้า อันนี้ปีต่ออายุนะ โดยไม่ต้องไปนั่งรักษายอดทำเป้า สรุปแล้วสามขั้นตอนเรารวมแล้วเราได้ล้านเจ็ดแสนห้าโดยเราลงทุนเป็นมินิตำบลเราแค่หกหมื่นแปด จากการใช้เอง ไม่เข้าใจตรงไหนถามผู้แนะนำ เห็นไหม แล้วถ้ามีที่ไหนขายเก่งขายดี ปุ๋ยเม็ด บริษัทยังให้เปอร์เซ็นต์ท่านกลับคืนมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เออ นี่คือหลักๆ ไปถามผู้แนะนำ แล้วบริษัทของเรา ยังมีโรงเรียนสอนธุรกิจที่สำนักงานใหญ่ ทุกวันอาทิตย์ เราไม่ปล่อยท่านทิ้ง สำนักงานใหญ่ เพราะมาวันนี้ทุกคนมีเป้าหมายไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับ เป้าหมายมีไว้ทำไม โอ้ไปพุ่งชนเพิ่นว่ะ ก่อนจะชนก็คลำมันหน่อยก็แล้วกันนะแม่เนาะ เออ เป้าหมายก็คือความคิด คนที่เกิดขึ้นมาพอแต่งงานปั๊บ เรือนหอสักหลังดีไหมครับ ดีไหมครับ มีใครแต่งงานแล้วจะไปอยู่สถานีรถไฟ ใช่ไหม เรือนจะหลังเล็กหลังกลางหลังใหญ่ไม่เป็นไร สิ่งจะตามมาคืออะไรครับ ค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าไฟค่าส่งลูกเรียน ใช่ไหมครับ มีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่ ถ้าไม่มีล่ะ หนีห่างไปมายืมเงินกูได้นี่ ใช่ไหมครับ เกิดมาก็ช่างในชีวิตไหม จนเมื่อไหร่เขาดูหมิ่น เชื่อไหม ไม่เชื่อลองจนดูสิ ไม่ต้องลองหรอกกูจนอยู่แล้ว จนเมื่อไหร่เขาดูหมิ่น ใครดูหมิ่นครับ รั้วติดกันบ้านเดียวกันนั่นไอตัวสำคัญ ใช่ไหมครับ จริงๆ คนกรุงเทพเขาไม่มาดูหมิ่นท่านหรอก มีแต่บ้านติดกันรั้วติดกันนี่แหละ จนเมื่อไหร่เขาดูหมิ่น พอเริ่มพอมีกินมันไม่ว่าดีอ่ะ มันอิจฉา มันหาว่าเราขายยาบ้าเนี่ย ใช่ไหม ส่วนมากเป็นอย่างนี้ วันนี้ถ้าฟังเสร็จเรียบร้อย พอเริ่มมีเงินปั๊บ กูว่ามันขายยาบ้านะ พอเริ่มมีเงินเหลือเก็บ ซื้อป้ายแดงมาขี่ พอซื้อป้ายแดงมาขี่มันบอกเลย กูว่ามันขายยาบ้าคักคัก ใช่ไหม มันย้ำกว่าเดิมนะ สุดท้ายเงินเหลือเก็บ ซื้อทองมาใส่ ซื้อทอง เจ็บคอไว้ ซื้อทองมาใส่ ข้างบ้านมันอิจฉา มันยังบอกว่าทองปลอม นะทองเราแท้ๆนะพี่นะ มันตบกันขึ้นบ้านกำนัน อีนั้นว่าจริง อีนี่ว่าปลอมตบกันเพราะทองเราหายมึงเอ้ย ใช่ไหม ซื้อทองมาใส่มันอิจฉา มันยังว่าทองปลอม สุดท้ายมาดูนะครับ ชีวิต กำไรชีวิตที่ผมก้าว